ส้นนี่มอง
แช่แต่น้ำเนาะ
แม่น
นี่เฮาสิเฮ็ดอยู่กับแช่น้ำ
เรามาดู ฟาร์มกบของ
อันกบนี่บ่
ทวีศักดิ์ฟาร์ม
กบยังบ่ได้ฮอด2 เดือนได้ แต่ว่ามันโตใหญ่แต่พอ
นะครับ
เนี่ยมันมีเทคนิค
เป็นธรรมชาติมากครับ
ค่อยเลี้ยงแต่ละชุดนี่ บ่ฮอด3 เดือนค่อยได้ขายแล้ว
อืม
คือเขาเลี้ยงหัวอาหารได้ คือ อันโย อันแล้วแต่เขาจะลงเนาะแต่พูดถึงว่าถามว่าถ้าลงในบริเวณนี้ได้จะโต4-5,000 โตได้สบาย แต่ว่าอันนี้ค่อยลงแค่พันกว่า ลงแค่พันกว่าโตแล้วทีนี้ทีแรกเราค่อยขุนใส่กระชังก่อน ซื้อมาตัวละบาทนะขุนให้มันใหญ่ ก็คือ การให้อาหารกบนี่บางคนว่า เออเลี้ยงกบบางที่ลงเป็นพันเรือด้ามร้อยนี่มันกินกันแม่นบอก แต่ของค่อยนี่ค่อยตายแค่4-5 โต ค่ะแม่นเขาต้องให้อาหารให้เพียงพอ มาย่ำใดให้ย่ำนั้นหัวอาหารเที่ยวมาให้มื้อละ4 รอบ5 รอบ มันสิใหญ่เร็วทั้งใหญ่เร็วแล้วก็ลดอัตราการกินการนำ
ให้เธอละลายก็บ่ได้อีก
ให้เท่าไหร่ก็บ่ได้ได้ท้องแตกตายได้
อืม
ค่ะ อันเฮากาเที่ยวให้อยู่เรื่อยแล้วก็สิลดอัตราการกินการลง แล้วพอมันใหญ่นี่สังเกตเห็นบอกบางตัวที่น้อยเนี่ย ค่อยปล่อยพอได้สักระยะพอก็ปล่อยออกมามันก็เลยตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อย ตัวใดกินหลายก็ใหญ่เร็ว
เคยเห็นพอจะเอาผ้าอย่างติดใจ
กบขี่ออกมาปลาก็กินหอยก็กิน ขี้กบค่ะ
อืม
อันแนวนี่แหละที่มันนี่ลงกับกันมุ้งกันนี่แหละหอยเชอรี่ค่ะ ตามมุ้งนี่ค่ะ
ไปครับ
เต็มอยู่เลยหอยเชอรี่
ถ้าโอมจะแย่งนะไปได้
โอ้
จะให้ขึ้นสูงกับสูงรถถ้าโอมจะแย่งนี่ฮะ ไม่ได้ธรรมดาบกายกรรมเปียงอย่าง ทั้งตีนทั้งมือเด้อ
ครับ
แต่ว่าไปเฉพาะช่วงฝนตกดินไหน
อื ม
ถ้าแดดนี่ก็บ่ไป แดดนี่จ้ากูก็บ่ไปแต่ถ้าฝนตกดินปุ๊บนี่
ถ้าฝนตกลิ้นนี่ค่ะ
สูงสูงอยากให้สูงรถกู
โอ้ไปใต้ได้หมดครับ
นี่แหละครับแย่งนี่
พะแยงบ่ได้สูงเขาได้กะเกาะว่าซั่น
นี่นะ
เอาต้องเอาพะยางห้องก่อน
เพราะว่ามันลื่น
มันมีหม่องพักรอบนอก
ลึกแค่30 เซน
นี่ปีกายผมเรียนทัน
20 30
มันบ่ได้แซ่แต่น้ำ
ลายลายกบมีตะกบ เมียผมเอาเลย
อืม เพิ่นซอยกันดีเนาะ
แม่น
เพิ่นกะเบิ่ง
จังว่า
พัดกบเนาะ
เอาไม้ซะไปหยังล่ะเฮ็ดกินแรงเนี่ยไปหยัง จังสิเมื่อ
ก็ได้กินละปานนี้เนาะ
เออ
โอ้นี่ครับมาดู ฟาร์มกบ แบบบ่อกบที่เลี้ยงไว้ในครัวเรือน อย่างนี้นะฮะ มีที่พักผ่อนร่มรื่นนะครับ